สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีกกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ ครับ มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าสิมาหาเขียดบ่ หาแบบวิธีใดอะ ส่อนเขียดพี่น้อง ผมบ่เคย ครั้งแรกคือกัน บ่เคยเห็น จ่าโทนพามา ว่าพามาส่อนเขียดว่าซั่น เคยเห็นแต่ส่อนปลา ครั้งแรกคือกันพี่น้องครับ ส่อนเขียด เขียดอะไร เขียดอีโม่ เขียดอีโม่บ้านเฮานี่ เดี๋ยวจะไปเบิ่งพี่น้องว่า วิธีการส่อนเขียด มันสิได้หลายบ่ มันสิได้บ่ มันสิเป็นแนวใด ครั้งแรกครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกัน โอ้ มันสิดินก้อย ว่าเฮาสิส่อนเขียดได้บ่ ก็บ่เคยส่อนคือกัน จะพาไปเบิ่งพี่น้อง เอาไปเด้อ โอ้ แม่งส่อนเขียดแล้วเรา มันยังบ่ทันเขียดแล้วนี่ หาข้าวไปเด้อ เมาอยู่บ่นี่
ฮะ
เมาไป
บ่แล้ว หนักขา
ปวดขา สิแตกแล้วหลาย จังได๋ โอเค เดี๋ยวเฮาจั่งไปเบิ่งวิธีส่อนเขียด ว่ามันสิได้บ่ เขาส่อนกันแนวใด มื้อนี้ละสิพาไปเบิ่งพี่น้อง ไป
เดี๋ยวเขียดแล่นออก มัดไว้ ครับ เปาะไอ้แปะ
ไอ้เจ็บขาอีหยังบ่ล่ะ
นั่นดิ นี่กี่ดีดน้ำมัน
มันขึ้นนำหลังเนาะ
แม่น แก่บ่แดงนี่สิบ่ทันขึ้นหรอก <coughs> ดอกสอง ดอกสอง ดอกละถ้วยมันยัง คันเอาดอกละถ้วยโป๊อย่างหนึ่งพุ่นแหล้ว แม่นครับ
โป๊อย่าง
แต่เดี๋ยวตอนนี้ย่างได้จักหน่อยเพิ่นก็สิแล่นได้บาด
ฮะ รอบที่ 3 มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง
รอบนี้แค่คราวเดียว
ฮะ คราวเดียวบ่ มืออาชีพเนาะ
กันลงก็ โอ้ ขี้ดีเพียงให้จังสิได้มัน
โอ้ มันอยู่ในกระสอบนั่นล่ะ บ่ตายหรอก
บ่แม่นตอนเฮาเอามัน เพิ่นเก็บมันสาวเลยบ่
เอาน้ำใส่ถัง ถังสีเทลง ใส่กะละมังเนี่ย เขียดก็บ่เต้น ถ้ามันยืนบ่ได้ มันเต้นบ่ได้เขียด
วิธีการส่อนเขียด
ลากออกครับ ลดน้ำหนัก
ออกกำลังกายไปในตัว
มันเรียนมาราธอนมาเลยนี่
อ่ะ รอบนี้มาเบิ่ง
เดี๋ยวเอาลงต่ำๆ เลย เจ้าไปสิเหงาไป
เออ
เรียบร้อยพี่น้อง
สองอุครัวครั้ง
อ่ะ เอาลง
แก้เด่นๆ เลย แก้อีนี้เมื่อยกว่านี้
นะ เอาจับลงมา
นี่
บอลเบิด จับเบิ่งเขียด
สุดยอดครับ หากินหมาครับ ทีมงานเฮา อาจารย์ลงไปเบิ่งกันนะ เบิ่งกันนะ
ไปให้คนที่อื่น เอาไปถามไปให้นะ
เออ โทษครับนี่ เอาไปเบิ่ง แล่นแล้วครับพี่น้องครับ แล่นแล้วครับ ทำออกกำลังกายไว้ในตัว ครับ นี่ครับ ต้องแล่นครับ รอบสองคือแล่นหันๆ เลย ชวด ชวดเลย
มันเปลี่ยนตามข้างนอก
เยอะ นี่ ตกลงกันดีๆ ตกลงกันดีๆ ครับ แล่นแล้วครับ อ้อมพูดแล้ว นี่ครับ <laughs> เมื่อยครับ เมื่อย มันว่าบ่เมื่อยนะครับ แล่นนำไฮ่นาเนาะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกันนะ มาเบิ่งบาดนี้ ดูครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่าบาดนี้จะได้เยอะไหมนะครับ ให้ไหมพี่น้อง เขียดขาค้ำ เขียดบักแอะพี่น้อง นี่ครับ วิธีการส่อนครับ บ่ต้องมาเก็บ บ่ต้องไปโศกทีละโต นี่นะคือการส่อนโคก
เมื่อวานขึ้นเลย
โอ้ หยาอีตัวนี้ ตัวนี้
ใช่
เขียดเลย
เอาตัวเฟี้ยงมาหลายมันเป็นอย่างนี้นะ
เออ พี่น้องมือจะมากันนะ นี่ครับ
โอ้ พี่เชียงปั่นเลยว่ะ
ตอกมันนี่
ตอกมันนี่คนนี้
เขียดขาคำ เขียดบักแอะ
ปลูกไงมันสิปลูก
ไอ้พอตอก
สันมา สันมา เดี๋ยวคำใส่เพิ่นหลาย
เนี่ยก็อันนี้ กินโกม กิโล
มาเราไปตอก
ต้นดำ
บ่ทันดอก
ต้นดำเหนียว
สันมา สันมา พี่น้องเบิ่งยังว่ากันนะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย
ขนาดบ่ค่อยขึ้นนะ
เอ้ย ยัง
คือตะขาบมันขึ้นลงหั้น
เอา
มันมันเสื่อมนะ
โอ้ เริ่มเอาเลยได้ขึ้นมา
คนบ่เอา
เริ่มเอา
เอามาพี่น้องเบิ่ง เขียดได้นี่
เออ มันจะเขียด
เขียดได้นี่
นี่เขียดอันนั้น
เขียดได้นี่ เขียดได้นี่
นี่เขียดอันนั้น
เขียดได้ เอา เอาใส่
นี่ นี่ นี่
นี่ เปลี่ยนออกบ่ได้
เขียดหมูวะ
เออ เขียดบักคิก นี่นะ บ่กินได้นี่ นี่เขียดบักคิกนี่คือบ่กิน
ได้ได้นี่
บางคนก็กิน แต่เฮาบ่กิน
โอ้ มันจะเขียดดีตัวนี้ ตัวนี้
กินดี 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 กินดี
โอ้ย โอ้ย ตัวอยู่
เอาใส่เลย มันสิหลุด พุ่น กินดีมันสิออก
สองตรงนั้นเด้อ บีออกมาตรงนั้นมันได้มันเนาะ
ใส่ เออ ทีมงานเฮา แข็งแล้วเนี่ย นี่นะพี่น้อง หากิน
เปลี่ยนมือก่อน
วัดนี่
ตามแบบอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เขียดขาคำ เขียดบักแอะพี่น้อง นะ เดี๋ยวเฮาจะเอาไปให้เบิ่ง ตอนอันเฮ็ดแล้ว เฮาก็สิไปถ่ายแจ้งๆให้เบิ่งพี่น้องว่า มันสิได้หลายปานใดเนาะ
อันนี้ออก มันของบ่ค่อยเป็นตรง
ทีมงานเฮาสุดยอด เออ ทีมงานหากินหมาน บ่หลบนี่บ่หลบ ว่าเอาไปขายหลายบาทได้นี่ อ๋อ
ไม่ได้บาท
บ่ได้หลายดอก
ถุงละ 20 น้อยเดียว
ถุงละ 20 น้อยเดียวเท่านั้นเด้ หมกหนึ่งเท่านั้นเด้
หมกละ 20
โอ้ เคียงปั่นเลย
คือเจ้าปวดขาเลย
คันเอา คันเอาสิหลายกว่านี้มันจ้ะ
ครับ มันมักอากาศร้อน
โอเค โอเค อะ ผมลุ้นอีกต่อไปครับพี่น้องครับ มันจะมีอีกบ่ โอ้ มาอีกแล้วครับ
ของพี่เนี่ย
นี่ใบตอง
ตอนดึก
ที่ว่าสิ
โอ้ เสางามเลย สวยแท้ อลังการไม่โต
นี่
โอ้ มันน้อยเลยนี่
รอบนี้ของแท้เลยวะ
ไปเลย
เริ่มขึ้นที่
กำลังขึ้น
กำลังขึ้น
แสดงว่าแถวนี้สารเคมีบ่หลาย
ใกล้ๆ ใกล้ๆ
อ๋อ อู้ พุ้นนะ เดี๋ยวมันต้องบอกว่า เออ พุ้น
เขียดได้นี่ เอา จะไปเลือกเอา
นี่เขียดน้อย แนวนี้ติ ตาเหลื่อมๆ
นี่เรียกนี่
จุ๊บ <laughs> เรียบร้อย เอาไว้ตัก <laughs> ซ้ำอยู่ได้ ซ้ำอยู่ในกระสอบ จับเบิดคืน นี่ นี่ จิโปมนี่เลย นี่ เนี่ย จะไฟเสียละบาดนี้ มันก็เสียคือกัน นี่ นี่ อยู่นี่
นี่
ปึ๊บ เอา บาดนี้
สวด
ลงมือเองละบาดนี้
สวด สวดเลย ต้องลงมือเอง โอ้ เห็น
หมู่แก่มันบ่หมานว่าซั่น เอาเองเลยว่าซั่น เบิ่ง คือสิเมื่อยแต่เพิ่นว่า
สวด สวด ทางไหน ทางไหน
ตกลงกันดีๆ เด้อ สองคนนั่น
สวด สวด สวดเลย
ผมจะไปเบิ่งใกล้ๆ ครับพี่น้องครับ
โอ้ เต้นแล้ว เต้นแล้ว สวด สวด โอ้ย หม้อไฟก็ได้
เสียงคือหลงเหี่ยว
ผู้ใด อ๋อ
จวด จวด โอ้ จะมาเลยวะ เดี๋ยวไม่ใช่
เดี๋ยว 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 แล่น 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 เอาเข้าใหม่ได้นั่น
โอ้ย โอ้ย อย่าเรียกเลย เมื่อย
เป็นไรแบบนี้
หม้อไฟอีกดิ
หม้อไฟก็ย่อยวันนี้
เอาเยอะมา เอาขึ้นมาละ ขึ้นมาละ
อย่าหยุดสิล่ะ อย่าหยุดสิล่ะ มันอันเนี้ย
เอาขึ้นก่อน
เดี๋ยวขึ้นก่อน เอาเบิ่งผลงาน เอาเบิ่งผลงาน
โอ้แม่ ไฟมันเหี่ยลง โอ้ เมื่อย
อันนั้นเจ้าที่ย้อนลง
เฮ้ย มันไหลวะ
มาดูผลงานนะครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ บ่ได้ซ้ำ
ได้อยู่ได้
หัน
พี่เดียว
นี่อยู่
พี่เดียว นี่อยู่ พี่ใหม่มันปกไว้
บ่ หม้อแบตที่หนัก เหี่ยมันบ่อยู่
ไปเอาลองเบิ่ง
เออ ใส่
บ่ต้องแล่น ย่างค่อยๆ ย่างเอา
เมื่อย
ขี่โค้งมันแล่น
เบิดสภาพ ไอ้ตอกอยู่ไส ไอ้ตอก มานี่เบิ่ง
ทดสอบเบิ่ง
ทดสอบเบิ่ง มานี่เบิ่ง
ย่างเอา
โอ้ ไอ้ตอก โอ้ สุดยอดเลย <laughs> ว้า ดีตัว เห็นว่านี่ใบไม้มันปกไว้นะครับ
เด้อ เอาสั่นเลยสิ
ขนาดแก่รอบเดียวได้เนี่ย
ฝีมือเว้ย
โอ้ ฝีมือล้วนๆ ของข้างหลัง
มีปาก
อุ้ย
ฮะ
สุดยอด
ใส่เลย
มันอยู่ ตาลอยเลย
รอบเดียวเลย
โอ้
เอาใส่ยักดอก
ใส่
ไอ้ตอกไปแก่บ้างนะ
หาขี้ๆ บ้างหามันหมาน
อ่ะ ลองเบิ่งนะครับ ทั้งทายทั้งแล่นบัดนี้ จังใด มาเบิ่งตอนเขียดมันเข้านะครับพี่น้อง เบิ่งตอนเขียดมันเข้าเนาะ เนาะ ให้ดีแล้ว เป็นลบได้หลาย ลบไปติดบ่ได้เนี่ยบ่ เหย้า เหย้าไปเลย เอานะครับ จับเวลา 3 นาที ลากแงง <laughs> จะรอดไหม
ปากเปล่า
พูด 52 พอดีมาฮอดครบ 59 3 นาที <laughs> 3 นาที 3 นาที 6 วิ นี่ นี่ก็บ่ได้ตั๋วเลยนี่ <laughs> เออ เอาเรื่องอันนี้ โอ้ เอางาบงาบไปเว้ย โอ้ เพิ่นแข็งแฮงเลย <laughs> บ่เซาคือหมู่ ไม้เดียวตลอดกาล โอ้ อันนี้เด้
ถือสอบ
ถือสอบก็ปวดขาบ่แฮงแล้วเนาะ
ไอ้เฮาสอนทีแรกติ
อ๋อ
แต่ว่ามันนอนนะ
มันอยู่ใต้ขี้เหือนี่ โอ้โห
ตัวข้างบนให้ก็ไว้เนาะ
ไฮ่เก่าบ่หั่น มีแน่อยู่ได้ มันกำลังขึ้นไฮ่นะ อันนี้มีอยู่
มีอยู่
บ่น้อยเลยนะ เออ ส่ำกันนะ
สวย
มึงหันข่อยลากเพิ่น 10 นาทีพุ้นนะ คิงทับ คิงทับว่ะ ลาก 3 นาทีก็ได้ส่ำนี้แล้ว เก็บลงบรรจุภัณฑ์เท่านี้ละ มื้ออื่นสินอนบ่ลุก <laughs> นี่เก็บของขึ้นหลังคา เก็บยาขึ้นรถ ได้เวลาแล้ว
ผลงานกัน
ได้เวลาเบิ่งผลงานละ นี่รอบเดียว
รอบเดียวพอแล้ว เอาไว้
ตายทุกคน
นี่
มันทับกันอยู่บ่ตาย
บ่ไปอันนั้นน่ะ มันเอาวันนี้บ่ได้เปิดปากสอบไว้ บ่ได้เอาไว้นะ
นั่นน่ะพี่น้องป้องปายทุกคน
มันเอาให้
มันน้อยๆ
หลายเติบอยู่ แต่มันเอามันสิหลายกว่านี้ ออกหลายกว่านี้ครับ
ข้าวเดียวเองเนาะ
เพียเนี่ย
อู้ มัดตุ่มอยู่
มัดที่ครับ
มัดเอายังไง ไปฝากอันมาให้
มาตรฐาน ถือว่าผ่านครับพี่น้องครับ หลายๆ หลายหมก คันหมกก็สิ
ปั่นเขาก่อน
คันหมกนี่ก็จะได้หลายบาทอยู่ ถ้าไปขายเนี่ย เขียดบักแอะ รสชาติของมันนี่ ถ้าไผเคยลิ้มลองพี่น้องเอ้ย บ่อยากพากเนาะ คนอีสานต้องกินเขียดขาคำ เขียดบักแอะนี่ รสชาติเป็นแนวไหน ทุกคนย่อมรู้ดีว่าหมกขึ้นนี่มันส่ำใด ใส่หอมบัวหลายๆ เครื่องหลายๆ นี่ เอ้ย พี่น้องเบิ่ง ถือว่าผ่าน ขนาดว่าบ่เอาเลยนี่ มันลม มันเย็น มันบ่ค่อยขึ้น ถ้าเอานี่ ว้าย 2 บาทเท่านั้น เมือเลย ใส่กระสอบแบกเซ่พุ่น อีดี มาตรฐาน